สวัสดีครับผม สวัสดียามเย็นครับวันนี้ นี่ฮะมีขยะอยู่หลังจากปีใหม่ครับ น้ำอัดลมนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขวดน้ำอัดลมกับขวดน้ำเปล่าไปทำอะไรกัน เดี๋ยวไปดูกันครับโอเคครับผมนั่งเลยครับ สวัสดียังเป็นทางการนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดี ผู้ที่เข้ามารับชมและผู้ที่ติดตามใหม่นะครับผม บรรยากาศหน้าหนาวของเดือนมกราคมนะครับผม วันนี้เราจะมาทำที่ดักกุ้งนะครับผม โดยใช้วัสดุหรือวัตถุดิบ ที่เราเหลือกินเหลือใช้นะครับผม ก็ควรจะนำไปทิ้งแล้วก็เผาเนี่ยเรามาทำประโยชน์นะครับผม มาทำที่ดักกุ้งครับ ดูซิว่าจะได้กุ้งป่ะ เบื้องต้นทำที่ดักกุ้งก่อนนะครับผม ก็ง่ายๆครับผม มีดหนึ่งนะฮะ ทีนี้เราก็จะทำการเจาะเลยครับผม เจาะขวดน้ำอัดลมนะฮะ เจาะไปเลยนะครับ ง่ายๆครับผมอืมหลังเราตัดขวดน้ำอัดลมเสร็จแล้วครับผม เบื้องต้นนี่เราก็จะสวมใส่ในลักษณะนี้ครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะเอาไม้ส่วนนี้จะแทงลักษณะนี้นะครับผม แล้วก็จะเอาไปดักกุ้งนะครับผม กุ้งฝอยในบ่อนะครับผม ในทุ่งที่บ้าน เบื้องต้นเราเริ่มทำกันเลยครับผม ก็ลักษณะก็คือตัดขวดตรงบริเวณเนี่ยฮะบริเวณใกล้ๆปากขวดเนี่ยฮะใกล้ๆบริเวณนี้เราตัดเสร็จแล้วเราก็จะมีดแทงหน่อยเพื่อให้เป็นรูสอดไม้เข้าไปได้ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะฮะประมาณนี้เราก็จะแทงไม้เข้าไปนะครับอืมจะแทงแค่นี้ก่อนเออก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็นี้เหยื่อนะครับ อาหารปลาดุกใส่เข้าไป แล้วก็จะไปปักไว้น้ำที่น้ำที่บ่อนะครับ ที่คลองก็ได้ ดักกุ้งไว้ แล้วมาดูอีกทีตอนเช้าครับผม แต่อย่าลืมนะครับผม เจาะรูตรงปลายด้วย ตรงตูดของขวดนะครับผม อุ้ย เจาะเยอะไปหน่อย เจาะเพื่อระบายน้ำออกเวลายกขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับเบื้องต้นผมขออนุญาตทำที่ดักกุ้งก่อนนะครับผม ทำไปเรื่อยๆ นะฮะ โอเคเบื้องต้น ขออนุญาตทำที่ดักกุ้งก่อน โอเคครับผม หลังจากเราทำที่ดักกุ้งเนี่ยฮะ ที่ดักกุ้งในบ่อเสร็จแล้วครับผม แล้วทีนี้เราก็จะมาใส่เหยื่อ นี่คือเหยื่อนะครับผม ใส่เหยื่อไปเลยนะฮะ เหยื่อดักกุ้งเป็นอาหารปลาดุกครับ ใส่เข้าไป นี่ฮะ ใส่ไปแล้วนะครับผม ใส่เหยื่อ ดักกุ้ง วันนี้เราจะมาดักกุ้งกันครับผมดักกุ้งยามเย็นนะฮะบรรยากาศเย็นๆที่ทุ่งครับผม ใส่ไป นะครับ วันนี้มาดักกุ้งครับผม ทำที่ ดักกุ้งโดยใช้วัสดุเหลือใช้นะครับหลังจาก กิจกรรม ปีใหม่ เหลือขวดน้ำขวดเป๊ปซี่ขวดน้ำอัดลมนะครับผม ไป ข้างหลังก็จะตัดหญ้าครับได้ยินเสียงตัดหญ้าไหมครับ ตัดหญ้าที่บ่อครับผม โอเคครับผมใส่เหยื่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดักกุ้งกันเลยครับผมโอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราถึงบ่อแล้วครับผมบ่อที่เราจะดักกุ้งนะครับผม อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เรา ทำเสร็จไปเมื่อกี้นะครับผม เราก็จะมาดักกุ้งที่บ่อนี้กันครับเป็นบ่อเลี้ยงปลาที่บ้านนะครับผมอันนี้ก็กระชังที่เดิมนะครับ ก็จะมีลุงมาเกี่ยวหญ้านะครับผม ให้วัวนะฮะ ที่บ่อนะครับ ตอนนี้โอเคครับผมเดี๋ยวเรา นะฮะ เดี๋ยวเราไปใส่ ที่ดักกุ้งกันเลยครับนั่นฮะลุงก็ขนหญ้าไปแล้วครับเกี่ยวหญ้าเสร็จเมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าแล้วครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับผมใส่ที่ดักกุ้ง โอเคครับลงแล้วนะครับผม บรรยากาศหน้าหนาวดักกุ้งครับวันนี้ นี่ฮะ ดูซิว่าจะได้เปล่าแต่ก็ดักไปเรื่อยครับได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง อืมใส่ไปเลยข้างๆนี้แหละ เปลี่ยนที่ดีกว่า <coughs> รู้สึกหนาว อากาศเย็น โอ้ตะไคร้เยอะเลย ตรงนี้เลยกลางบ่อเลย คืออะไร ไม่ได้ครับบัว ตรงนี้อ่ะ ไม่ได้ ไม่มีที่ปัก นี่เลย มากินเหยื่อไหมเนี่ย หนึ่งที่สองที่ สาม สี่ แล้ว มีตูดลอยไม่เป็นไร ดักครับ กุ้งครับวันนี้บรรยากาศเย็นๆที่ทุ่งครับ โอเคครับผม วันนี้มาดักกุ้งที่ทุ่งครับผมในบ่อ นะครับที่เลี้ยงปลา น้ำเย็นดีจังเลย โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนเช้าครับผม ตอนนี้ตอนเย็นดักไว้ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนเช้าว่าเราจะได้กุ้งป่ะ นะครับโอเคครับผม สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ เรามาเก็บที่ดักกุ้งกันครับผม ที่เราทำ ที่ดักกุ้งกันเมื่อวานนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยครับผมวันนี้เรามาเก็บที่ดักกุ้งกันนะครับ ถอดรองเท้าก่อนเลยเบื้องต้น โอเค ลงน้ำเลยครับ อืม อันนี้อันแรกนะครับ อันแรกที่เราดักดูซิจะมีกุ้งไหม รอยน้ำออกหมดก่อนครับ แรก นะฮะ ดักกุ้ง ส่วนอันนี้ อันที่สอง น้ำเขียวเลยครับ ดูสิมีกุ้งเปล่า ดูไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ทำที่ดักกุ้งเสร็จแล้วเราก็จะมาดักมาเก็บ ที่ดักกุ้งครับ ไปดูว่ามีป่ะโอเคครับ โอเคครับผมน้ำออกมาแล้วมาดูว่ามีกุ้งไหมครับ ลักษณะเหมือน ไม่มีกุ้งเลยครับ กุ้งไม่มีสักตัว เลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆครับผม เราทำที่ดักกุ้งมาสิบสามอันนะฮะ เดี๋ยวไปเก็บ ที่ดักกุ้งก่อนนะครับผม สองอันแล้ว ไม่มีกุ้งเลยสักตัว นะครับผม เดี๋ยวผมสวัสดียามเช้าสวัสดีครับ เก็บที่ดักกุ้งครับวันนี้ หลังจากทำที่ดักกุ้งแล้ว วางไว้ ดูผลงานครับผม ว่าจะได้หรือเปล่า โอเคครับผมสรุปไม่ได้กุ้งสักตัวครับดักกุ้งไว้ โอเคครับผมจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ โอเคครับนี่ครับอุปกรณ์ผลงานที่ทำไว้เมื่อวาน เอามาดักกุ้งที่บ่อครับผม สรุปสุดท้ายนะครับผมสรุปสุดท้ายเลย ไม่ได้กุ้งสักตัวครับ แสดงว่าในบ่อนี้ไม่มีกุ้งปลากินหมดแล้วครับผมโอเคครับผมจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องทวีลาภด้วยนะครับบรรยากาศยามเช้าอากาศเย็นๆนะครับผม วันนี้ ในช่วงฤดูหนาวของปีนะครับผมในเดือนมกราคมหลังจากปีใหม่มาแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เลี้ยงปลานะครับผม ที่กระชังนะครับอย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมมี ปลาหลายอย่างในนี้ครับผม แต่สรุปสุดท้ายไม่มีกุ้งครับผม กุ้งหายหมดสงสัยปลาจะกินหมดนะครับผม